ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Horizon 5 นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาซื้อรถใหม่กันเนาะ เอาเป็นนี่เลยนะครับ ไม่เคยเล่นเลยนะ 2020 นะครับ Koenigsegg Jesko นะ Jesko นะครับ ซื้อเลย สีก็สีเดิมไปนะครับ 2.8 ล้านนะ ซื้อ มาครับ อย่างเท่ เราก็มาดูแรงม้ามันนะครับ แรงม้าเดิมๆจากโรงงานเนี่ย 1,280 แรงม้าครับ torque 1,198 นิวตันเมตรนะ ขับเคลื่อน 2 ล้อหลังนะครับ โอเคไป เครื่องยนต์นะครับ ไม่มีให้ทำอะไรเลยนะมีให้ทำเทอร์โบนะครับทำไป ช่วงล่างเดิมดีสุดแล้วนะครับ ยางใส่ slick ไปเลยนะครับ โอเคครับ แต่งได้แค่นี้ครับ ติดตั้งอุปกรณ์จาก 1,280 แรงม้าครับ ขึ้นมาเป็น 1,600 ถ้วนนะครับ เอามาโอเคครับ speed เต็ม 10 เลยนะครับ ไม่รู้แรงขนาดไหน เดี๋ยวลองไปขับกันดูดีกว่าครับผมไป เสียง ยังดูครับ ขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับที่กังวลเนี่ย กังวลว่ามันจะถลาย เฮ้ยแป๊บเดียว200ละ โอ้โห นี่ครับหมุนเลย โอเค เดี๋ยวไปลองเจอกันในสนามดีกว่านะครับ มาครับมีสนามใหม่เข้ามาครับมาลองกันหน่อยครับไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ รถไหวอยู่แล้วครับแต่ไม่รู้ผมนี่จะไหวไหมนะครับ พื้นเปียกซะด้วย ไปครับ พื้นเปียกพื้นเปียก นั่นไงนั่นไง นั่นไง โอ้โหไม่เคยเล่นเลยนะครับเนี่ย สนามนี้ ต้องลองดูครับ ไหวหรือเปล่าโอ้โหแต่ละคัน ความแรงระดับโลกทั้งนั้นครับ หน้ารถดื้อมาก เลี้ยวแทบไม่ไปเลยนะ โอเค จบละ จบเลย โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหรถหน้ารถดื้อมากครับ มาครับกลับมาใหม่ เหยียบไป โอ้ย คุมคันเร่งครับตอนนี้ โอ้โห เบรกน่าจะดึงมาสุดแล้วนะ โอ้โห พลังทำลายล้าง โอเคครับไป โอ้โหเรียบร้อย มาครับกลับเข้าสนามมา เปียกซะด้วยนะครับพื้น โอเคโค้ง มา ไม่ค่อยชินทางเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าทางที่ชินจะเล่นได้ดีกว่านี้ไหม ไปครับ โอเค ทางเลี้ยวหักมันเยอะจัง ไปกันต่อ โอ้โหแป๊บเดียว200จะแรงอะไรขนาดนั้นคุมไม่ได้เลยนะเนี่ย ได้ที่โหลครับไม่ได้ได้ที่โหลมานานแล้ว นะครับเสร็จไปสนามแรก เรียบร้อยเลยครับพี่โล ไปเดี๋ยวไปเจอสนามต่อไปครับ มาครับเจอกันกับ Street Racing นะครับ ไหวแค่ไหนไม่รู้นะครับ มาครับไป โอเค มาครับด่านประจำ ด่านประจำเอาอยู่ไหมเนี่ย เบรกไว้ก่อนอุ๊ยโหใครปาดหน้ามาขนาดนี้แรงจัดนะครับ ไปฮะ ด่านประจำดูดีเลยนะครับเพราะว่าชินทางหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค มาครับ โอ้โหรถชาวบ้าน2คันติด ดีนะไม่สอยไป เกือบสอยไปครับดีเบรกทัน เบรกดีอยู่ครับหน้าตายมากรถ โอ้โหเรียบร้อยเลย เมื่อกี้เฉียว checkpoint ครับ เลี้ยวไม่อยากจะไป โอ้โห รถเทพครับขับลำบาก โอเคครับ ไปกันต่อเฮ้อ เหยียบมิดแล้วตรงนี้ โอ้โหเกือบหลุด มีคนจะแซง โอ้โหรถชาวบ้านครับชนกันไป ชนด้วยดิ โอ้ย ไม่ไหวจริงๆนะครับ เจอรถแรงๆจัดๆคุมยากๆอย่างกับม้าพยศ โอ้ย ต่อให้วิ่งได้500ตรงนี้ก็ไม่ทันแล้วเนี่ย ไปครับ มาเท่าไหร่แล้ว430ครับ จะเบรกทันไหมเนี่ยข้างหน้าว่าแล้ว เบรกเอาไม่อยู่จริงด้วยครับแต่ความแรงนี่มัน โอ้โห ไปครับ โอ้โห แพ้ยับเยิน ยับเยิน ครับก็ เสร็จเรียบร้อยกันไปครับกับ Koenigsegg Jesko นะครับ คราวนี้ก็ต้องขอฝากเอาไว้ก่อนนะครับ นะ ลองเอามาเล่นดูก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาเล่นใหม่แน่นอนครับจูนอะไรให้ลงตัวให้เรียบร้อยให้ชินก่อนนะครับ รับรองว่า เทพกว่าเดิมแน่นอนครับ คราวนี้มาเล่นอย่างกากเลยนะครับเสียชื่อรถหมดเลย เอาล่ะโอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับมาจนถึงตรงนี้นะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ